วันนี้เป็นวันมาซูเปอร์นะคะ ก็เลยจะมาทานข้าวด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมาทานข้าวเที่ยงกันที่นี่นะคะ อรรถกิจกำลังขับรถพาป๊าป๊ามามามาค่ะ นุ่นขับรถมาแยกอีกคันหนึ่งนะคะ พอดีนุ่นถึงก่อน ก็เลยอาจจะไปแวะร้านหนังสือก่อนค่ะ ระหว่างนี้ อรรถกิจมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นลงไปเจอที่ร้านอาหารค่ะ ซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตเสร็จแล้วนะคะ กำลังจะกลับบ้านค่ะ ออกมาก็คือมีฝนตกนะคะ เดี๋ยวจะต้องรีบกลับไปรับพี่จิ๋วหลิวเขาเข้าบ้านค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ด้านนอกนะคะ
อืม
เดี๋ยวไปอุ้มเขามา
เขาขึ้นมาเอง
จริงเหรอ
เอง
พี่โมหรือเปล่า ขี้เมาหรือเปล่าคะ
ไม่จริง ไอ้อ้วนอยู่นู่น
พาเด็กๆออกมาแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ มันมีผ้าออกมาแล้วอืม วุ่นวายกันใหญ่นะคะ แล้วก็ มีเด็กมาหาอีกคนนึงค่ะ พี่จิ๋วหลิวไปไหนมาคะ หนูไปไหนมา <laughs> หิวข้าวไหมครับ เดี๋ยวค่อยเข้าบ้านด้วยกันเนาะ เดี๋ยวมีทำสวนก่อนนะคะ แย่แล้วนะคะ มีเข็นน้องๆมาที่โต๊ะ แล้วก็มีคนมาเฝ้าน้องแบบนี้ค่ะ มาขูดเล็บด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้ ทำไมอะคะพี่จิ๋วเดี่ยว ตัวมอมมาก โอ้โห เดี๋ยวต้องให้แบ็คใหญ่มาเช็ดตัวให้นะเนี่ย อันนี้ตัดสวนข้างหลังเสร็จแล้วค่ะ ไปข้างหน้ากันปะ พี่จิ๋วเดี่ยวเขาไปรอแล้ว เขาเดินตามไปรอ ฝนตกนะคะ พากันเข้าบ้านก่อนค่ะ ฝนตกค่ะ ตกไปปล่อยๆ โอเคออกมา เฮ้ย ออกมาค่ะ อ่ะ ไม่ออกเหรอ ออกไหม อ่ะ โอเค ใครเข้าบ้านบ้าง
ไม่มี
เหรอ แล้วอันนี้คือใคร
แมวดำชื่อเฉาก๊วย
อ้าว ทำไมเปลี่ยนชื่ออะ
อ้าวเขาชื่อเฉาก๊วยมาตั้งนานแล้ว
ทางนู้นก็จะเช็ดตัวด้วยข้างหลัง คือมิมี่ชอบเช็ดตัวแล้ว เดี๋ยวนุ่นจะมาล้างขวดเทียนนะคะ เพราะว่ามันหมดแล้วค่ะ เก็บไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ได้ล้างเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูนะคะว่าจะเอาออกได้หมดหรือเปล่าค่ะ